สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุขุสุคนมาเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้าวันนี้ทำหมูกรอบนะคะ
สวัสดีครับ
กินกับส้มตำนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดตำลาวบานๆเท่านี้ค่ะพี่น้องจ้ามาจ้ามาโอ้ยไฟดับพี่น้องฝนตกบ่รู้ว่าหมูกรอบข่อยยังสิกรอบคือเก่าบ่นะ
เกือบไปได้ต่ำแล้ว
อืม อืม กรอบอยู่ค่ะ แซ่บ อืม
ทำไมมันติดอย่างนี้วะ
ไม่ได้ตัดออก
มากินด้วยกันนะครับ
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้
เราต้องบอกบังแอกันบังแอโตมาถึงนี่ บังแอมากินนะครับอ๋อบังแอไม่กินหมูลืม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
จนจนบังแอกินหมูกรอบซะแล้ว
อืม แซ่บ
อืม โอ้ นัว
ไม่รู้อ่อนกิน ตำหมูกรอบกันจิ้มซีฟู้ดเนาะ อืม ทุกหน่วยหนึ่งแบบพี่เดียว แบบพี่แห้ง
อืม น้ำแป๊ะแบบปีกสดดิ
อืม
อร่อย อืม
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ด ข้นๆหอมๆน้ำมะนาวสดร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใส่สารกันบูดนะคะ
ก็ดีมากกว่านี้ลูกค้าคือมาไล่ขวด
อืม ทำได้ทั้งน้ำยำ เป็นทั้งน้ำยำแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แซ่บเข้มข้นหอม ขายดีนะคะแล้วก็คลุกนี้นะคะหลาตำไหเป็นมิวสิกด้วยน้ำปลาร้าอิหล่าพากินสูตรแซ่บนัวโปรโมชั่นแคมเปญพิเศษนะคะพี่น้องจ๋าซื้อสามแถมหนึ่งโอนจ่ายส่งฟรีเพียงสองร้อยหกสิบเก้าบาทเท่านั้นนะจ๊ะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเอาไปแบบนี้ นะคะสามแถมหนึ่งแล้วก็ล่ะ เราก็เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดไปน้ำนะคะพี่น้องไม่คิดค่าส่งด้วยพี่น้องเด้อ แซ่บ
อืม อืม กินเหมือนกันเนาะมาแล้ว กินข้าวเย็นข้าวเย็น ข้าวเย็นนะข้าวแล้วข้าวเย็นเลยนะ
อืมข้าวเย็น กรอบ
พี่น้องตามมาหมูกรอบตำปื้อว่ะ หลายคน
เคยทำให้ดูหลายคลิปแล้วอ่ะพี่น้อง
ลองไปดูคลิปเก่าๆดูแล้วก็ได้ คลิปก่อนหน้านี้
ช่วงนี้ยากเลยพี่น้องยากเลี้ยงลูก เลยเปิดเฮ็ดวิธีทำให้มึง
อืม เวลามีน้อย
ลูกค้าตำส้มตำ ถ่ายรูปมารีวิวให้เบิ่ง สีสันอลังการมาก
บางคนตำมาเป็นตาดนะผม ใส่มาอย่างนี้เลย
น้องใหม่ฝรั่ง ต้ม แซ่บดี
มาเป็นแป้นเด้อ
อืม เส้นแถวนี้
อร่อยสุดยอดเลย เอฟซีเที่ยวใต้วะ ไม่ลงมาเที่ยวใต้มากเลยว่ะโอ้ยตรงนี้เลี้ยงลูกก่อนนะครับ ให้ลูกโตอีกก่อน ลงยาก
อ๋อ เผ็ดเฮียดีค่ะ อร่อยอ่ะ
หมูกรอบร้อยเบอร์ ต้มตำนัว อืม
ฝนตกแล้วอากาศดี
อืม
เกิดบ่ได้เฮ็ดคลิปพี่น้องไฟดับ
มันตกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวใต้แป๊บหนึ่งก้นตกเออไฟดับ จบเลย เอ้ยอย่ามากินส้มตำกันปะ
อืมอืม น่ะเด่นนะ
อืม
อืม นั่นแหละ ถ้ากินส้มตำด้วยได้ยิ่งดีอ่ะมันกินไม่ได้ พี่น้องถามมาอดได้อยุติอดได้ ทำได้แตกเนื้อมันเสืออดได้อยู่
อดได้ ดูค่อยกินไปก่อน
อืม
<laughs> อดได้นะ
อืม กลุ่มเข้าไม่ไงอ่อน
อืม อืม
อืมน้ำจิ้ม ข้นๆแซ่บๆ อืม แล้วแรงบ่บัดนี้ อืม
อืม สุดยอด
แบบ กรอบมันแซ่บแห้งพี่น้อง ผู้ใดบ่มักกินน้ำปลาร้าก็เอาไปจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องก็แซ่บก็เข้ากันเว้ยต้องยกนิ้วให้จังซี่เลยค่ะนะคะ พี่น้องก่อนสิจากกันไปได้อค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะทำเป็นน้ำจิ้มหรือเป็นน้ำยำก็ได้นะคะ ขวดหนึ่งแปดสิบเก้าบาทนะคะ พี่น้องจ๋ายังไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้าอิหล่าพากินจัดโปรโมชั่นพิเศษซื้อสามแถมหนึ่งส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินในราคาเพียงสองร้อยหกสิบเก้าบาทนะคะ ให้พี่น้องอ่าเพิ่มน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปกับว่าได้คิดค่าส่งให้เด้อค่ะเด้อส่งฟรีไปพร้อมกันเลยค่ะพี่น้องจ๋าใครสนใจก็สอบถามข้อมูลรีวิวเพิ่มเติมได้นะจ๊ะสำหรับคลิปนี้หล่าพากินไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า